แล้วมาเนี่ยมันเหมาะสมแค่ไหนหรือสวเนี่ยมันจะมีต่อหรือไม่มีต่อหรือถ้ามีมีอย่างไรเนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมืองทางนั้นน่ะที่เราเราจะต้องนำไอ้เอาไอ้ความล้มเหลวต่างๆมาพิจารณาดูนี่เป็นกรอบกรอบกรอบของการทำงาน
ครับ
และกรอบกรอบต่อไปก็คือว่า ทำยังไงนะครับระบบการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเนี่ยมันถึงจะดีขึ้นกลไกการตรวจสอบองค์กรอิสระต่างๆนั้น เท่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรที่มาที่ไปขององค์กรอิสระต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันมี จุดอ่อนอย่างไรบ้างมันถึงเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดที่ที่ผมคิดว่าคณะกรรมการยกร่างทุกคนเนี่ยอย่างวันนี้ผมก็ได้ย้ำนะฮะในตอนสุดท้ายว่า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะ รัฐธรรมนูญเป็นกติกาสูงสุดของประเทศทำอย่างไรจะให้กติกาสูงสุดที่ว่าเนี่ยไปรับใช้ผลประโยชน์ของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ และประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศด้วยนะครับควรจะได้รับประโยชน์อะไรจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม ครับ ครับ
เพราะถ้าหากว่า ประชาชนเขาได้ผลประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกเลยว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นของเขานะครับ
อืม
แล้วก็จะจะเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติไปในทางอ้อมหรือโดยอัตโนมัติ
ครับ
นะครับ
ครับในสายตาคุณประสงค์เนี่ยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นี่มี จุดอ่อนเยอะไหมครับ
ความจริงแล้วรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ ที่เรียกว่าที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนในเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
ในเรื่องกระบวนการ ตรวจสอบ หรือ ขั้นตอนในการเข้าสู่วงการการเมืองของนักการเมืองผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้ได้ฉบับหนึ่ง
ครับ
แต่ทีนี้ไอ้คนมาใช้สิครับมันใช้ไม่ได้บางคนบางพวกเนี่ยก็จะใช้คำว่าพูดพูดว่า เนี่ยนะฮะนักการเมืองเร็วๆเนี่ยเข้ามา ดำเนินการทำลายรัฐธรรมนูญ ที่มาตั้งแต่ห้าหกปีแล้ว
อืม
โดยนักการเมือง เพิ่งถูกขับไล่ออกไปนะครับ
ครับครับ คนเป็นส่วนใหญ่สิฮะ
ก็ใช่สิครับ
ครับ
นักการเมืองคุณธรรมจริยธรรม นะฮะอันนี้เรื่องนี้เรื่องสำคัญมาก ได้คนดีมี หรือเป็นนักการเมืองที่มีคุณธรรม จริยธรรม มันก็คงไม่ถูกพวกเหล่านี้ฉีกออกไปก่อนไม่ใช่ ความจริงมันถูกทำลายไปแล้วนักการเมืองพวกนั้นนะครับ
ครับถ้าปัญหาเกิดจากคนจริงเนี่ยนะครับ ฉบับใหม่ก็ต้องป้องกันไม่ให้คนกลุ่มนั้นได้กลับมามีอำนาจอีกสิ
ที่เป็นความต้องการของผมซึ่งผม พูดหารือกับ บรรดาผู้ยกร่าง จะชี้เห็นว่า ของรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วเนี่ยเพราะคนใช้เนี่ยมันใช้เล่ห์เหลี่ยมยังไงต่างๆเข้ามาแสวงหาเราจะต้องไปแก้ไขตรงจุดนั้น
อืมครับการวางแนวทางป้องกัน ไม่ให้ทั้งเรื่องของคน บอกเผด็จการทุนนิยมได้กลับมา ครั้งนี้อันนี้เป็นหัวใจสำคัญไหมฮะครับครับ
ครับ ครับมันมันมี ใน นักการเมือง จะต้องไปกำหนดรูปแบบของ เมืองหรือว่า การเมืองในรูปแบบ ประโยชน์ทับซ้อนต่างๆที่อาจจะ
ป้องกันเรื่องผลประโยชน์ หรือ corrupt ชันนี่น่าจะเป็นสิ่งที่คุณประสงค์น่าจะสนใจที่สุดนะครับถ้าดูจากที่คุณประสงค์มีจุดยืนที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ บ้านเมืองบ้านเมืองเสียหายเพราะคนทุจริต corrupt ชัน ใช่ไหมครับคุณเติมศักดิ์
มันคือก็เป็นที่ทราบๆกันว่าคุณประสงค์เป็นคนหนึ่งที่ ระบอบ thaksin แล้วก็มีจุดยืนที่ตรงข้ามกับกับ เนี่ยการมีจุดยืนแบบนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการทำหน้าที่ ประสงค์ครับ
ผมคิดว่าอย่างน้อย นำ ใจเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในบรรดา ธรรมนูญนะฮะ
อืม อืม ไหมครับว่ามีขบวนการจ้องล้มรัฐธรรมนูญมีขบวน
อันนี้ผมไม่ต้องเชื่อแล้วมันเห็นกันอยู่นะ ถึงว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มาร่างเนี่ยผมเรียน เสียสละพอสมควรเพราะไอ้เรื่องที่ว่าจะได้รับคำชมเชยนะ ไม่ต้องแทบ มันออกมาดีแล้วเป็นที่ยอมรับของประชาชน เรื่องการก่อกวนการก่อความวุ่นวาย พยายามที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีปัญหาก็มีกลุ่มในระบอบเก่านั่นเอง
อืม
นะครับ
อืม
ที่ยังมีการเคลื่อนไหวหรือมีการ ที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยจะล่า ไงเนี่ย ตั้งแต่ยังไม่เห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยเนี่ย แล้วอย่างที่เป็นข่าวอยู่
ครับ ครับแล้วคุณประสงค์อืม
ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับคุณประสงค์ คือไว้ในใจบ้างหรือ
การรับมือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยภาระหน้าที่ รัฐธรรมนูญให้ดีที่สุดเป็นผลประโยชน์ ใช้ผลประโยชน์ เกี่ยวกับการก่อความวุ่น นะครับที่จะต้อง ของกันมาที่การยกร่างรัฐธรรมนูญ
ผล ทุจริตต่างๆที่จะมีผลต่อการดำเนินคดี บางส่วนเนี่ย ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมครับ
คือ มันเป็นงานคนละงานครับ ไอ้เรื่องการตรวจสอบทุจริตการยุบพรรคหรือการนำหน้า มาลงโทษ เหล่านั้นเป็นอำนาจหน้าที่ทางฝ่ายบริหารครับ มันเป็นกติ กรอบป้องกันหรือว่าส่ง ในสิ่งที่ดีงาม มากที่สุดเพื่อนำ เอง
อืมครับคุณประสงค์ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เนี่ย จะดีกว่า ฉบับ
เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่ ให้เสร็จอย่าง ทันกำหนด ยินหมดเวลาได้ก็จะเป็น
ถ้าวิเคราะห์ สงค์คิดว่าปีนี้จะได้เลือกตั้งไหมครับ
ได้ยิน
คุณประสงค์คิดว่าปีนี้จะได้มีการ
ต้องการที่จะมีการเลือกตั้ง ผมเองคนหนึ่งผมก็ต้องการให้มีการเลือกตั้ง มันเสร็จตามกำหนดเวลาเนี่ย อาทิตย์จะทำการ การนะครับ และผมยังเชื่อ ร่างจะบริ ให้เสร็จทันเวลา ครับครับขอบคุณ
ครับ ราตรีประสงค์สุนสิรินะครับประธาน ร่างรัฐธรรมนูญ ในช่วงฮะผมกลับไปที่คำถามที่ คะแนนเฉือนกันหนึ่ง
คำถามเดียว บังเอิญผมไม่ได้เป็นกรรมาธิการยกร่างนะครับไม่ได้อยู่